สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยจะมาเปิดในวันที่ 14 ในเวลา 10 โมงของประเทศไทยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมีข้อดีและข้อเสียมาให้ทุกๆคนเนี่ยได้ตัดสินใจกันว่าเราจะเล่นเกมนี้กันดีไหมบางคนเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าเราจะเล่นกันดีไหมโน เราจะชวนเพื่อนมาเล่นกันดีหรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้ก็เคยเปิดมาในประเทศไทยแล้วในช่วงเมื่อนานมาแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าเดือนไหนเนี่ย <laughs> สำหรับข้อดีและข้อเสียที่ผ่านมานี้ ผมได้มาจากในช่วง closed beta นะฮะตลอดระยะเวลา 30 วันที่ไปเล่น closed beta มามีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ถ้าเกิดใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง หรือมีอะไรจะเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือต้องการสนับสนุนช่องก็กด Super Thanks หรือกดขอบคุณที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ จะขอบคุณมากๆเลย เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ผมก็จะมาข้อดีกันก่อนนะฮะ ข้อดีเนี่ยจะมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน ในระยะเวลา 30 วันที่ผ่านมานะ ผมก็ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะกันมาแล้ว ก็จะมีประมาณ 10 ข้อด้วยกันนะฮะ ข้อที่ 1 นะฮะฟาร์มข้ามเวลได้ถึง 30 เวล จึงมาช่วยกันตีได้ จบปัญหาอันนี้ที่กูเว้ย มึงซื้อที่เอาไว้เหรอ ประมาณนี้ฮะ ก็จะหมดปัญหาตรงนี้ไป เนื่องจากว่าเขาฟาร์มได้ถึง 30 เวล อย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวล 1 มอนเลเวล 30 ผมสามารถข้ามไปตีได้เลย โดยที่ไม่ถูกหักอะไรเลย แต่ว่าการที่เราจะไปข้ามไปตีเนี่ยไอ้มอนเลเวล 30 เราอาจจะตีไม่ไหว แต่ว่าเรามีปาร์ตี้ฮะเราสามารถยกขโยงกันไปทั้งตี้เลยแล้วก็ไปช่วยกันตีและ EXP ก็ได้เท่ากันด้วยนะฮะไม่มีใครโดนหักไม่มีใครอะไรเลย ถือว่าทำมาดีเลยนะฮะตรงนี้สามารถช่วยกันฟาร์มได้ดี จึงยกขโยงกันไปตีตามภาพนี้ได้เลยนะฮะและข้อที่ 2 ของข้อดีนะฮะนั่นก็คือบอทออฟไลน์ได้ เกมนี้สามารถบอทออฟไลน์ได้แล้วนะฮะเราสามารถกดติดตั้งตามนี้ได้เลยก็คือ กดไปที่ปุ่ม auto ทางขวาล่างแล้วก็เข้าไปที่การโจมตี เราจะเลือกโจมตีมอนอะไร หลังจากนั้นเราก็คลิกดูข้างล่างนะฮะว่าเราจะตีทั้งหมดกี่ตัว หลังจากนั้นก็ติ๊กให้มันเป็นสีเขียวทางด้านล่างสุด หลังจากนั้นเขาจะแจ้งเข้ามากลางจอว่าเนี่ยเราจะกดไหมเราจะปิดจอเลยไหมก็กดตกลงไป หลังจากที่เรากดตกลงไปแล้วเนี่ยมันจะปิดเกมให้เราเลยฮะเพียงแค่นี้ฮะเราก็สามารถบอทออฟไลน์ได้แล้ว ไม่ต้องมานั่งเปิดจอให้มันเปลืองไฟ ไม่ต้องมานั่งฟาร์มในโทรศัพท์เปิดคาเอาไว้ให้โทรศัพท์เราพังเล่นๆแบตเสื่อมเล่นๆอันนี้จะไม่มีแล้วนะฮะ และข้อที่ 3 ความสมดุลของอาชีพ ไม่มีอาชีพไหนที่ OP เกินไปประมาณว่า1 vs 100 อะไรประมาณนี้จะไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่าภาคนี้บอกได้เลยว่าไม่มีอาชีพไหนที่มันเก่งไปมันจะมีการได้ทางแพ้ทางอย่างเช่น mage อย่างเงี้ย เราสามารถยิงได้แรงๆแต่ mage บางคนนะฮะผมเท่าที่ผมสังเกตมาในตลอดระยะเวลา30วันเนี่ย mage บางคนยิงแรงก็จริงแต่ก็แพ้ธนูที่ยิงแรงเหมือนกันธนูยิงแรงก็จริงแต่ก็แพ้แอดที่เข้าระยะใกล้ได้เหมือนกันแอดก็จะแพ้ประมาณพวกที่ตี stun ตีแรงๆอย่างเช่นพ่อค้าได้เหมือนกันคือมันจะไม่มีอะไรแพ้ทางชนะทางกันมันจะเสมอเสมอกันไปนะฮะแต่ก็จะมีความเหลื่อมล้ำของการเติมเงินที่เอาไปตีบวกประมาณนี้ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นิดนึงนะฮะแต่ว่าถามว่ามันมีแบบยืนคนเดียวแล้วให้100ลุมอย่างเงี้ยแล้วไม่ตายอ่ะมีไหมอย่างนี้ไม่มีนะฮะก็คือยังไงคุณก็ตายฮะถ้าเกิดคุณเล่นไม่ดีเนี่ยภาคนี้นะฮะและข้อดีข้อที่4นะฮะทำไมต้องเปิดใหม่เพราะว่าบางคนอาจจะถามกันนะทำไมต้องเอามาเปิดใหม่ล่ะภาคเก่าไม่ดีแล้วเหรอคือภาคเก่ามันดีฮะแต่ว่ามันตามกันไม่ทันแล้วฮะ ก็คือเขาเอามาเปิดใหม่เพราะว่ามันจะได้ตามกันทันเพราะว่าของเก่าเนี่ยคนเล่นใหม่มันเล่นตามคนเก่าไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าคนเก่าเนี่ยเขามีเฟืองมีนู่นนี่นั่นครบหมดแล้วไอ้คนที่เล่นใหม่มันตามไม่ทันแล้วฮะเขาก็เลยเอามาเปิดใหม่มันก็ไม่มีความเหลื่อมล้ำกันทางด้านเฟืองและกลายเป็นข้อดีไปนะฮะเพราะว่าเริ่มเล่นใหม่เหมือนกันข้อที่5ประมูลของในตลาดจ่ายราคาเท่ากันนะอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยซึ่งภาคก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีคนที่ลงราคาประมูลแล้วก็เอาราคามาประมูลแข่งกันใครจ่ายมากกว่าก็ได้ของชิ้นนั้นไปภาคนี้จะไม่มีนะฮะก็คือสมมุติราคาของ 100,000 เราลงไปเลยซื้อเราจะซื้ออันนี้เราก็เสียไปแค่100,000เดียวแล้วก็จะมีการบอกว่าตอนนี้มันมีของเนี่ยประมูลทั้งหมดกี่คนนะประมาณนี้ฮะ ก็พอของหมดเวลาปุ๊บเขาก็จะเด้งมาเลยว่าเราได้ของชิ้นนี้ไหมมันจะไม่มีการเหลื่อมล้ำกันนะไม่ต้องจ่ายเพิ่มฮะจ่ายราคาเท่ากันอยู่ที่ดวงล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมีเงินก็ไม่สามารถซื้อตรงนี้ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงล้วนๆฮะข้อที่6ไม่กินเวลาชีวิตมากเกินไปมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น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  <laughs> คือภาคก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จะไม่บอกนะว่าภาคอะไรเพราะมันขึ้นว่า Origin อะไรลงหลังนี่แหละผมก็จะไม่บอกนะว่ามันเป็น Ragnarok Origin เนี่ยผมก็จะไม่พูดนะฮะ <laughs> คือภาคนั้นเนี่ยเท่าที่ผมจำได้จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันว่างเลยฮะผมหมดเวลาไปกับตรงนี้มากๆในตอนที่เล่นภาคนั้นเนี่ยไม่มีเวลาทำอะไรเลยถึงเวลากลับบ้านปุ๊บเราทำงานมาเหนื่อยๆกลับบ้านปุ๊บเราก็ต้องมานั่งลงกิจกรรม Ragnarok สรุปหมดเวลานอนไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยฮะแต่ถ้าคุณมาเล่นภาคนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นเนื่องจากว่ากิจกรรมเขาไม่ได้ถี่ขนาดนั้นฮะเขาจะมีวันแบบแจ้งไว้เลยว่าและกิจกรรมเนี่ยไม่เกินชั่วโมงฮะก็จบแล้วประมาณนี้มันจะไม่มีกิจกรรมแบบต่อไปอย่างเช่นลง Guild League เสร็จพูดลงอันนู้นต่อลงอันนี้ต่ออันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่มีนะฮะภาคนี้จะไม่มีก็คือวันหนึ่งเนี่ยจะเต็มที่เลยมี2กิจกรรมเท่านั้นแหละ คุณก็จะมีเวลาให้ครอบครัวได้มากขึ้นนะฮะ และข้อที่ 7 ล่าบอสกันได้ง่ายขึ้น ไม่มีสุลต่านมาจองบอสทั้งวัน เพราะว่าล่ากันได้จำกัดตัวนะฮะ คือภาคนี้เนี่ยสุลต่านต่อให้แบบโหดขนาดไหนตีบอสทีเดียวตายยังไงเนี่ย คุณจะล่าบอสได้วันละ 5 ตัวเท่านั้นนะ MVP ล่าได้ 5 ตัว mini boss คุณจะตีได้แค่ 10 ตัวเท่านั้น ถ้าเกิดวันนั้นเนี่ย MVP 5 ตัวคุณตีหมดไปแล้วแล้วคุณไม่ได้ของเลยเนี่ยเท่ากับว่าคุณจะหมดสิทธิ์ในการล่าบอสในวันนี้ไปแล้ว หรือถ้าเกิดคุณจะพาเพื่อนมาล่าล่ะ ได้ไหมพามาได้ฮะ แต่ไอคนที่เป็นตีครบไปแล้วเนี่ย มันจะตีมิดฮะ มันจะตีไม่โดนเลย เพราะฉะนั้นทำได้อย่างเดียวคือ provoke <laughs> ดึงมอนเล่นๆ แล้วก็กวนประสาทชาวบ้านเท่าทำได้เท่านั้นเลยฮะ ใครล่าบอสครบแล้วก็คือจบไป เพราะฉะนั้นภาคนี้จะไม่มีสุลต่านมาจองบอสทั้งวันเหมือนภาคก่อนๆหน้านี้ ที่มันล่ากันทั้งวันเลย ล่ากันยันเที่ยงคืนไอคนที่กากๆที่คนที่ไม่ค่อยจะเติมหนักๆคนที่เป็นผู้เล่นธรรมดาเนี่ย ก็ต้องมานั่งรอเที่ยงคืนกว่าสุลต่านแม่งจะนอนกูก็นอนก่อนสุลต่านไปแล้ว ข้อที่ 8 มีปุ่มเปิดปิด stamina มาให้ ภาคนี้ฮะไม่ต้องห่วงฮะก่อนหน้านี้เนี่ยตอน closed beta เนี่ยเขายังไม่มีปุ่มเปิดปิด stamina มาให้ แต่ตอนนี้นะฮะเขามีมาแล้ว ก็คือเราสามารถกดปิด stamina ไว้เลย เราสามารถไปวิ่ง quest ได้ปกติฮะเราไม่เสีย stamina เราจะเสียก็ต่อเมื่อเรากดเปิดเท่านั้นฮะนี่คือข้อดีที่เพิ่มมาให้ใหม่นะฮะในช่วง Open Beta นี้ ข้อที่ 9 ตลาดไม่เหงาแน่นอน เพราะว่าคนเติมตอน closed beta มันช็อปกันกระจายแน่นอนฮะ คือคนที่เติมตอน closed beta เนี่ยเขาเติมไปเนี่ยเขาจะได้เงินในช่วง Open Beta มาคูณ 2 เพราะฉะนั้นคนที่เล่นตอน closed beta จะได้เปรียบตรงนี้นิดนึงนะฮะ และเขาจะมีเงินตรงนั้นเนี่ยมาช้อปปิ้งในตลาดได้เยอะขึ้น คนที่เล่นในช่วง Open Beta มามีของอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเอาไปลงขายได้หมดเลยฮะ เดี๋ยวเขาก็มาช็อปกันเอง เชื่อได้เลยฮะ ตลาดไม่เหงาแน่นอน มีคนซื้อแน่นอน คุณมีกางเกงนงกางเกงในมีเจโลปี้มีอะไรก็แล้วแต่เอามาขายรับรองฮะ มันออกแน่นอนฮะตอนแรกเนี่ย <laughs> และข้อที่ 10 เกมนี้เล่นได้ทุกแพลตฟอร์มฮะมี Client PC และภาพสวยน่ารักตามสไตล์ ROM แน่นอนฮะก็คือมีแพลตฟอร์มตาม PC มาให้เลย เล่นในโทรศัพท์ก็ได้ เล่นในคอมก็ได้ มี client มาให้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยใครที่คอมกากเนี่ยสามารถเล่นในคอมได้ด้วยนะ ผมลองแล้ว คอมผมกากยังไงผมก็ยังเล่นได้ <laughs> ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมจำลองอะไรมือถืออะไรมาเล่นก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครถนัดตรงนั้นก็แล้วแต่นะครับ ข้อดีข้อสุดท้ายข้อ 11 นั่นเองนะฮะนั่นก็คือใช้เงินเซนีช้อปปิ้งได้ทุกอย่างฮะเกมนี้ใช้เงินเซนีอย่างเดียวเลยฮะไม่มีเหรียญแมวเติมไปแล้วจะแยกไปเป็นอย่างอื่นไม่มีฮะเกมนี้จะเป็นเซนีล้วนๆฮะคุณจะตีบวก คุณจะไปซื้อแฟชั่น คุณจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ คุณจะเติมเงินไปพลิกแพลงอะไรต่างๆ คุณจะได้เป็นเงินเซนีเท่านั้นฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้จะใช้เซนีล้วนๆไม่มีแมว ไม่มีเหรียญไม่มีอะไรต่างๆ นานาแล้วนะ ก็จะเป็นเซนีล้วนๆเลยฮะ นี่คือข้อดี และเมื่อเราฟังข้อดีกันครบ 10 ข้อแล้วนะฮะต่อไปเรามาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียของเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นการให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังแล้วก็ไปตัดสินใจเอาเอง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็เพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะฮะ ข้อที่ 1 ของข้อเสีย ทุกกิจกรรมเขาจะแจ้งเป็นภาษาอังกฤษให้เราเอาไปแปลเอง เพราะว่าเขาน่าจะไม่มีพนักงานตรงนี้ฮะ ไม่มีคนที่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นหัวกิลในเกมนี้เนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยฮะ เพราะว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยแจ้งใน Discord ผมผ่านมาแล้วฮะ ไอเราก็ไม่ค่อยจะเก่งอังกฤษซะด้วยสิ <laughs> เขาแจ้งใน Discord ฮะ แล้วเขาจะแจ้งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น เราก็ตรงนี้เคยมีคนไปถามแล้วนะฮะ เขาแจ้งกลับมาว่าก็ให้เราไปแปลเอาเองสิ
What? What the fuck?
โอ้โห ก็โอเคฮะแปลเองก็ได้ฮะ <laughs> คนที่เป็นหัวกิวก็ลำบากหน่อยนะฮะตรงนี้ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ย บางกิจกรรมมันเป็นของกิวแล้วก็เขาจะแจ้งมาเป็นภาษาอังกฤษใน Discord หัวกิวก็ต้องไปนั่งติดตามเอาเองนะฮะตรงนี้ ข้อเสียข้อที่ 2 ก็คือบอทออฟไลน์ได้ คุ้นไหม ข้อดีก็คือบอทออฟไลน์ได้ ข้อเสียของบอทออฟไลน์ก็มีเหมือนกัน นั่นก็คืออาจจะมีคนมาเกรียนเราโดยไม่รู้ตัวว่ามันเป็นใครฮะ <laughs> ตรงนี้เนี่ยใครที่เล่นในช่วง closed beta แล้วไปฟาร์มในมอนตาแดงเนี่ยจะรู้เลยว่าแม่ง <laughs> ดูตามในภาพนี้ได้เลยนะฮะ คนตายเป็นร้อยเป็นพัน <laughs> คือมันไปลากบอสมาฮะ แล้วบางคนเนี่ยเขาบอทออฟไลน์เอาไว้ เขาไปลากบอสมาแล้วเขาก็วิ่งหนีไป บอสก็คือตีคนที่อยู่รอบข้าง ลง skill ตูมเดียวตายเป็นแถบตามภาพที่เห็นนี้ได้เลยนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นสุสานดีๆนี่เอง นี่ก็คือข้อเสียของบอทออฟไลน์นั่นเองนะฮะ มีแค่นี้แหละ <laughs> ข้อเสียข้อที่ 3 คนที่มาทีหลังก็อาจจะตามไม่ทันเหมือนเดิมฮะ ก็ข้อดีเขาบอกเอาไว้แล้วว่าทำไมเขาต้องมาเปิดใหม่ เพราะว่ามันจะได้ตามกันทัน ข้อเสียก็คือ คนที่มาทีหลังจากการ Open Beta แรกๆเนี่ย อย่างเช่นเล่น Open Beta ไปเดือนนึงแล้ว แล้วถัดจากอีกเดือนนึงเนี่ย มีคนมาเล่นเพิ่ม ก็อาจจะตามคนที่เล่น Open Beta ไม่ทันเหมือนกัน แม้กระทั่งเป็นสายฟรีในช่วง Open Beta คนที่เล่นเป็นสายเติมในช่วงหลังจากนั้น 1 เดือนก็อาจจะตามคนที่เล่นก่อนหน้านี้ไม่ทันเหมือนเดิมครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีระบบเฟือง แล้วระบบเฟืองบางตัวเนี่ยโอ้โห บางคนนำไปต่างๆ นานาและเล่นเป็นเดือนก็อาจจะนำไปห่างและคนที่มาเล่นใหม่ก็อาจจะเสียเปรียบตรงระบบเฟืองนี้นี่แหละนะฮะ ข้อเสียข้อที่ 4 นั่นก็คือมันว่างไปสำหรับคนว่างฮะ <laughs> ข้อดีเนี่ยก็คือไม่กินเวลาชีวิตมากเกินไปใช่ไหมข้อเสียก็เหมือนกันฮะมันว่างไปสำหรับคนที่เขาว่างคนที่ไม่มีครอบครัว คือเขาจะไม่มีอะไรทำในช่วงหลังๆ สมมติเลเวลเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะว่างมากฮะเพราะว่าทั้งวันหลังจากฟาร์มเสร็จฟาร์มเสร็จลงดันเสร็จลงดันอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บว่างฮะไม่มีอะไรทำแล้วหมดแล้ว นี่ก็คือคนที่เขาว่าง <laughs> ก็จะว่างต่อไปนั่นเองนะมันจะไม่มีอะไรให้เขาทำในช่วงหลังๆนี่เอง แต่ถ้าเกิดเขาอัปเดต patch เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่ว่างกันเพิ่มต่อไปนะฮะประมาณนั้นข้อที่ 5 สายสุลต่านล่าบอสได้น้อยลงเฮ้อสายสุลต่านก็คือบางคนเนี่ยเขาอัดตัวแบบเติมมาเต็มที่เลยกะว่าจะฆ่าบอสแบบตบบอสทีเดียวตาย แต่พอถึงเวลาปุ๊บฆ่าบอสวันหนึ่งได้ 5 ตัว <laughs> ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียของสายสุลต่านสายเติมเยอะประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดสายเติมน้อยสายเล่นไปเรื่อยๆไม่คิดอะไรมากก็อาจจะเป็นข้อดีตรงนี้ได้เหมือนกันและข้อเสียข้อที่ 6 นั่นก็คือคนที่เติม closed beta จะได้เปรียบคนที่มาเติมตอน Open Beta ก็อย่างที่บอกไปนะฮะในช่วง Open Beta เนี่ยคนเขาก็เติมกันก็ได้ปกติแต่ถ้าเกิดใครที่เติมในช่วง closed beta มาแล้วเนี่ยเขาจะได้เงินคูณ 2 เข้าไปเท่ากับว่าคนที่เล่นในช่วง closed beta เนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงนี้นั่นเองนะฮะสำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันจนจบด้วยนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือมีอะไรเพิ่มเติมตรงไหน ก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยจะได้ช่วยกันแชร์ข้อมูลกันไปด้วย ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดทริคดีๆที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งและถ้าเกิดใครที่ต้องการสนับสนุนก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกัน